ษได้ไพ่3ดาบ ใบนี้ไม่ค่อยดี ได้ไพ่งาน ได้ไพ่เงิน ถ้าอยากได้งานใหม่จะได้อาจจะไม่ได้อย่างที่ใจต้องการนะถ้าออกจากงานมาเลยเดี๋ยวจะได้งานใหม่ งานนี่เป็นงานใหม่แต่ไพ่ขึ้นแบบเนี้ย มันบอกไว้เลยว่าเป็นงานชั่วคราวนะครับ เวลาไพ่ขึ้นมาเป็นงานชั่วคราวต้องระวังให้ดีสำหรับคนที่ ทำแบบ เช้าชามเย็นชามอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนงานอีกถ้าไม่ใช่งานมั่นคง นะครับ ถ้าคิดถึงเรื่องงานอ่ะจะได้งานชั่วคราวเข้ามาชาวราศีเมษ บางคนก็ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นจ็อบๆอ่ะ ก็ดูแลงานให้ดีบริหารจัดการเงินให้ดีแต่ถ้าคนไหนรับราชการหรือ รัฐวิสาหกิจหรือเอกชน ช่วงนี้เนี่ย ต้อง เพิ่มความขยันมากขึ้น แล้วถ้ามีงาน sideline ระวังมีปัญหาตรงนั้นระวังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย นะถ้าทำงานหลายๆหน้าหลายๆทาง นะครับสัปดาห์นี้ชาวราศีเมษระวังอุบัติเหตุ ถ้าเปลี่ยนรถมาแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนอย่าเพิ่งเปลี่ยน ถ้ายังไม่ได้ซื้ออย่าเพิ่งรีบซื้อ นะครับอย่าเพิ่งจองของใหญ่ บ้านรถคอนโดหรือซื้อของที่เป็นชิ้นที่มีมูลค่าสูงถ้าไม่รีบอย่าเพิ่ง ต่อไปเป็นคำถามผมทายแต่ละราศีไม่เหมือนกันนะครับผมจะบอกให้เลยว่าผมทายตามไพ่ นะครับ ถ้าชาวนะครับ ราศีเมษถามว่า ต้องทำงานชิ้นนี้ไหมต้องไปตรงนี้ไหมต้องทำเรื่องนี้ไหมในนี้บอกว่าต้องทำจะถูกบังคับให้ทำจะถูกคนบังคับให้ทำหรือ เหตุการณ์บังคับ นะครับตัวคุณเองอ่ะ ยังแก้ปัญหาเรื่องงานได้ไม่เต็มที่ นะครับแต่ พอเข้าสัปดาห์ปลายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่26เป็นต้นไป ดวงคุณแข็งมาก ดังนั้นจิตใจคุณก็จะแข็งเข้มแข็งด้วย ถ้าถามว่าจะได้โยกย้ายงานไหมตอบว่าได้ครับรออยู่ในอนาคตครับบางคนได้แล้วด้วย บางคนกำลังจะไป ถามว่าจะได้เดินทางไหมได้ไปครับ นะ ไพ่อดีตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะบางคนกำลังจะหนีปัญหาบางคนจะได้โยกย้ายงานบางคนจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องการงานนะครับ นะ ประมาณนี้นะ ชาวราศีเมษที่มีคดีความมันจะยืดเยื้อหน่อย มีเรื่องอดีตไม่ค่อยดีจะถูกจับได้หรือถูกเปิดโปง นะแต่ว่าไพ่อยู่ในตำแหน่งที่ แข็ง หมายถึงดวงเขาแข็ง เพราะนั้นห้ามใจร้อนห้ามปากไวเดี๋ยวมีปัญหานะ ประมาณนี้นะครับวันที่ไม่ค่อยดีก็คือวันพรุ่งนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพ ใจอย่าใจร้อนวันพรุ่งนี้ถ้าใจไม่ร้อนโอเคเลยการหมุนเวียนเงินเนี่ย หมุนเวียนได้หมุนเงินได้ ชาวราศีเมษสามารถเวลาไพ่ใบนี้มามันแรงสุดมันจัดการปัญหาได้มันอยู่ในอนาคต ถ้ามันอยู่ในอดีตนี่ยุ่งเลยมันอยู่ในอนาคตแสดงว่าเฮ้ยคนนี้เขาจัดการได้ ถ้าคุณทะเลาะกับใครขัดแย้งกับใครอย่าค้าความดีที่สุดแต่ถ้ามันสายไปแล้วค้าความไปแล้วหรือทะเลาะไปแล้วขัดแย้งไปแล้ววันหน้าจะต้องมาเคลียร์กันต้องเจอกันยังไงก็ต้องเจอเรื่องยังไม่ยุติ นะถ้ามีคดีความมันจะยืดเยื้อนะครับแต่ถามว่ามีดวงเดินทางมีดวงโยกย้ายไหมได้มีดวง ได้งานไหมได้ นะครับ งานบางเรื่องบางงานที่ได้มาแล้วกลับกลายเป็นภาระก็มีนะ ความรักถ้ามีปัญหาเรื่องความรักก็ยังคงอยู่กันแบบนี้นะครับ ยังคงอยู่แบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วชาวราศีเมษเนี่ย แบ่งออกเป็น2กลุ่มนะกลุ่มที่อยู่ด้วยกันกับแฟนเรียบร้อยแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคุณมีดวงห่างกันเพราะหน้าที่การงานหรือความจำเป็นบางประการนะครับ แต่ถ้าห่างกันแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกัน นะครับหลายคนระวังเรื่องรักซ้อนด้วยนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องรักซ้อนอยู่เนี่ย จะยังไม่จบนะ จะยังไม่จบ ประมาณนี้ เด่นที่สุดเลยคือเรื่องงานตอนนี้ ตั้งใจขยันขันแข็งทำการงาน จะแก้ปัญหาได้ นะครับระวังเรื่องคำพูดเรื่องปกปิดบางเรื่องจะทำให้เกิดปัญหาที่แก้ไม่จบในอนาคต วันที่ดีในเรื่องของการงานจะมีวันที่20การเงิน21นะครับ23 24แล้วก็26นะ ระวังของหาย พลัดตกหกล้ม หัวใจเหนื่อยล้า การเต้นของหัวใจ สายตาหัวใจพวกนี้ต้องระมัดระวัง สุขภาพตัวเองอะพักผ่อนนอนหลับให้พอเพียงนะครับ ขับรถขับลาจะได้ไม่อ่อนเพลียหลายคนมีดวงต้องไปติดต่อ เกี่ยวกับเรื่องงานช่างงานวิศวกร การซ่อม หรือเข้าไปติดต่อในกรมทหาร ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไกลๆต่างประเทศนะครับทหารตำรวจนายช่างพวกนี้จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับดวงชะตาของคุณ ฐานดวงมีรายจ่ายเกี่ยวกับบริวารแต่คุณก็ยังเก่งมากที่สามารถจัดสรรแก้ไขปัญหาได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีเมษจะเจอคือบางทีเรามีความคิดว่าเราทำดีตั้งใจทำดีแล้วแต่มีคนกลับหาข้อบกพร่องของเราของเราเนี่ย มาสร้างเป็นข้อบกพร่องมาโจมตีเรา ซึ่งหรือบางทีมันก็เป็นข้อบกพร่องจริงๆก็ได้นะครับ เอาใจถ้าคุณมีคนรักนะพูดจากันดีๆเอาใจกันดีๆจะดีไม่งั้นเดี๋ยวทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวมันบานปลายไม่อยากอยู่กัน พูดถึงวันข้างหน้านะ ถ้าเป็นตอนนี้ก็เดี๋ยวยาวเลย นะรักกันไว้เถิด ได้ไพ่ดีด้วยในเรื่องความรัก อย่างน้อยก็ยังมีคนที่เข้าใจและเห็นอกเห็นใจเราเพียงแต่เราจะเปิดโอกาสให้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ อย่าพยายามทำอะไรผิด มากกว่าเดิม ถ้าทำผิดอยู่แล้ว แต่ถ้าทำดีอยู่แล้วจะถูกคนอื่นใส่ร้ายหรือตำหนิให้เข้มแข็งไว้คุณจะผ่านปัญหานี้ไปได้ นะครับ อันนี้เป็น body นะเพราะนั้นระวังเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบทางเดินหายใจ แล้วก็เข่าขา สายตา3จุดนะครับ สีแดง แต่จริงๆแล้วให้ใช้สีเขียวเสริมดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดีกว่า สีเขียวสีแดง เลขหน้าไพ่ เบาสุดเนี่ย เมษเนี่ยสัปดาห์นี้ระวังเป็นหวัด เลขหน้าไพ่เป็นเลข731